สวัสดีครับพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา พระเจ้าให้จัดทำเตรียมตัว ขึ้นหวันกันทุกคนนะเตรียมธรรมิกชนของพระเจ้าขึ้นบนหวัน สิบนิ้วประนมบังคมอย่าไว้ทั้งหญิงทั้งชายที่เมตตาไม่เป็นนาเอ้ยวันนี้วันจันทร์ขอรับสันติสุขจากพระเจ้าถูกคำชาวบายใจไปวันนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยระบายใจไปวันนาเอ้ยให้บายใจทุกบ้านนะคะ ในสดุดีสามสิบสามข้อหนึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดังเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน เพราะฉะนั้นพวกเรา ธรรมิกชนของพระเจ้าจะไม่ขัดสนสิ่งใดเลยอยู่ในพระองค์กันนะคะ อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างให้ได้บ้านสวรรค์ให้ได้ชื่อจดไว้ในสวรรค์และทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้ ของประทานทั้งหมดโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์จนน้ำตาไหลทุกวันไปคะพระคัตไซฮอลังโคโฟเรกเซ Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะและหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจซื่อตรง มั่นคงในพระเจ้าทุกคน ไม่กบฏต่อพระเจ้า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน นมัสการพระเจ้าถวายหัวใจพระเจ้านะคะ Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไข้ให้ได้ทั้งเพสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญคนไปสุดนำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาให้เห็นความชั่วทุกอย่างให้งดเว้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นทานที่ไหลล้นใจทุกคนเอเซยฟาเรเซยฟาเรเซยฟาเร องค์พระเยซูทรงเอ็นดูมีพระเมตตาทรงของใจในโลกาทุกภาษารวมมาสรรเสริญพระนามก็ไกลทั่วฟ้าชาวโลกมาดำเนินเธอประเกียรติทรงพระเจริญทั่วฟ้าสรรเสริญเป็นเสียงอาเมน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  ผู้อยู่ในพระเจ้าจะไม่ทำบาป ทุกคนทราบทรงฉุดจากบาปและคำสาปแช่ง รอดจากตายจึงได้สรรเสริญในทุกแห่ง ทรงสำแดงช่วยผู้คนให้พ้นบึงไฟ พระเยซูทรงครอบครองอยู่ตลอดกับกัน รักพระเจ้านั้นมีคุณอันนั้นที่ยิ่งใหญ่ ทรงล้างบาปได้เห็นอัศจรรย์นั้นทั่วไทย ไม่มีใครล้างบาปได้นอกจากพระเจ้าฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในจนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์ทูลไปนั่นและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองคนถ่อมใจชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าไม่เย่อหยิ่งจองหองนะคะไม่อวดตัวไม่อวดรู้ไม่อวดรวยนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ้าวกล่าวพยานหน่อยนะเมื่อวานไม่เป็นขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลยตอนแรกจะไปทางนี้ก่อน ไปโบสถ์ก่อนไปไม่ทันพี่น้องไปถึงคนสุดท้ายแล้วไม่เป็นอธิษฐานตลอดทางใช่ไหม อ่าไป ไป ส่งน้ำศพของเจ้าคณะจังหวัดนั้น เอ่อไฟเขียวตลอดเลยพี่น้องขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าสถิตและพระเจ้าทรงอยู่ด้วยนั่นเอง ไม่เป็นอธิษฐานพระบิดาขอให้ลูกปลอดภัยนะคะไป ไฟเขียวตลอดเลยขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลตลอดทางเลยนะพอไปถึงก็ประกาศเอ้าคนสุดท้ายแล้ววะคนสุดท้ายไม่เป็นรดน้ำส่งน้ำคนสุดท้ายรอบแรกกัน ต่อไปรอบที่น้ำจากน้ำของในหลวงนั้นมา น้ำเอ่อเอ่ เอ่อที่ว่าผู้ว่ามานั้นสิบ หกนาฬิกามั้งสิบหกแม่เป็นอยู่ไม่รอดแล้ว ไม่เป็นไปตั้งแต่สิบโมงสี่สิบใช่ไหมเสร็จ ช่วยเก็บขยะอะไรเสร็จก็ราวสิบ ไอ้สิบห้าสามสี่สิบก็กลับอ๋อไม่เป็นกลับก่อนเพราะไม่ไหวห้าชั่วโมงนะพี่น้อง <laughs> เต็มที่แล้ว อ่าแล้วมาถึงพระเจ้านมัสการพระเจ้าเสร็จหลับเป็นตายเลย <laughs> ตื่นขึ้นมาวันนี้ไปสักแป๊บแล้วก็กลับนะเพราะว่าเจ้าคณะจังหวัดมีพระคุณต่อน้องชายก็เลี้ยงดูน้องชายมาแล้วมีพระคุณทั้ง ต่อประชาชนทั้งจังหวัดเลยพี่น้องท่านอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดีใช่ไหมแม่เป็นก็ ฟังเทศแต่ท่านเจ้าคุณนั่นเรียนพร้อมกันแหละแม่เป็นเรียนสสท อ่าแต่ท่านเจ้าคุณนี่เรียนวัดขันเงินตอนเล็กๆก็เจอกันบ่อยตอนนั้นอายุสิบเอ็ดขวบแม่เป็นยังจำได้ นะเรียน อายุเท่ากันนี่นะ นั่นเจ็ดสิบสองพรรษาก็แม่เป็นเจ็ดสองย่างเจ็ดสามใช่ไหมก็เท่ากัน นะขอบคุณพระเจ้า คนดีๆเพแหละนะแต่พระเจ้าตรัสไว้ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าพระเถรเนนชี เป็นคนชอบธรรมจริงนะไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียว นั่นแหละ นะพระเจ้าก็ยกชูคนชอบธรรมในในพระคัมภีร์ก็บอกคนชอบธรรมไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าพี่น้อง อย่าลืมพระคุณพระเจ้าแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปทั้งที่ลับที่แจ้งก็นั่นนะคือคนชอบธรรมแล้วนะแต่เพียงแต่เขายังไม่รู้จักพระเจ้านั่นเองบางท่านนะไม่รู้จักพระเจ้าแต่บางท่านก็รู้จักพระเจ้านึกออกไหมแต่ถ้ารู้จักพระเจ้านี่ได้กำไรไปหวันแน่นอนพระเจ้ารับไปแน่นอน ทูตสวรรค์รับพระเยซูให้ทูตสวรรค์รับขึ้นไปนะไม่เป็นเห็นนี่พลอยพลอยขึ้นไปเบื้องบน แต่คนไหนทำชั่วตกบึงไฟสถานเดียวพี่น้องพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกยาเสพติดพวกผิดประเวณีนั้นผิดผัวผิดเมียเขานั้นคบชู้สู่ชายตกบึงไฟเวรไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีข้อต่อรอง ฉะนั้นแม่เป็นถึงบอกรายการนี้กลับใจไง เจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจที่พระเจ้าให้จัดรายการนี้ ทุกวัน คนไหนที่เป็นคอลเซ็นเตอร์หรือแก๊งชั่วร้ายต่างๆนะกลับใจเถิดนะไม่เป็นไหว้แล้วเพราะเหลือเวลาน้อยเต็มทีแล้วไม่เป็นก็ทำได้ปีสองปีก็ต้องจากโลกนี้แล้วนะ อ่าพระคำที่มาถึงท่านในวันนี้สดุดียี่สิบแปดข้อเก้า Do save your people and bless your inheritance and shepherd นะคนเลี้ยงแกะนั่นแหละ them and carry them to thy indefinite เห็นไหม ขอทรงช่วยประชากรของพระองค์และอวยพรผู้ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ขอทรงเลี้ยงดูพวกเขาดังคนเลี้ยงแกะ และทรงโอบอุ้มเขาไว้นิรันดร์เห็นไหม To time indefinite พระเจ้าทรงเลี้ยงดูปกป้องนิรันดร์กาล ไม่เคยหยุดเลยสักวินาทีไม่เป็นเห็นตลอดถ่ายรูปมาเอ้าพระเจ้ายืนอยู่เอ้าถ่ายรูปตรงนี้เอ้าพระเจ้ายืนอยู่ถ่ายรูปตรงนี้เอ้าพระเจ้าอยู่ด้วยโอ้ขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลยถ่ายรูปปุ๊บเห็นพระเจ้าทันทีถ่ายรูปปุ๊บเห็นตั้งแต่นู้นแน่ตั้งแต่แม่เป็นรับเชื่อมาแปดปีแล้ว นะ ถ่ายรูปเห็นพระเจ้าอยู่ชัดเลยชัดเจนคนบริสุทธิ์จะเห็นพระเจ้าฉะนั้นให้บริสุทธิ์ทุกคนจะเห็นพระเจ้าทุกคนนะคะ ขอพระองค์ทรงช่วยเหล่าประชาของพระองค์ผู้ทรงเลี้ยงดูแลดังแกะของพระองค์ โอบอุ้มไว้ไม่ให้มีโกรธโลภหลงมั่นคงตามพระองค์ตลอดไปใช่ไหมตามพระองค์เนี่ยพระองค์สั่งต้องทำพระองค์สั่งให้ทำต้องทำพระองค์ให้หยุดคือหยุดนะอ่า สดุดีสามสิบสี่ข้อเก้า Fear Yahweh you holy ones of his for there is no lack to those fearing him ท่านวิสุทธิชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงยำเกรงพระองค์ เพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ขาดสิ่งใดเห็นไหมเกรงกลัวพระเจ้าทั้งที่ลับและที่แจ้งพี่น้องแม้ทำชั่วในที่ลับยังจับได้ด้วยทิพเนตรของพระเจ้าฉะนั้นอย่าชั่วพระเจ้าเห็นหมดพระเจ้ารู้เพใครทำอะไรอยู่วะ อ๋อเมื่อวานไม่เป็นก็ไปต้อนรับแขกหมายถึงเอ่อ เอ่อนั่งช่วยเรดิโอแล้วนั่งระหว่างนั่งอยู่นะมี แฟนเพลงรู้จักหลายคนใช่ไหมมาทักเอ้าไม่เป็นหวัดดีไม่เป็นหวัดดีไม่เป็นก็บอกอ๋อเชิญเชิญค่ะเขาบอกทานที่ทานข้าวตรงไหนไม่เป็นก็เชิญค่ะนั่นอ่ะขึ้นไปเลยค่ะแล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ในนั้นมีสิทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะทุกคนเลยนะไม่เป็นนั่งรับ รับเพราะยืนไม่ได้พี่น้องเจ็ดสิบสามขวบแล้วยืนมากไม่ได้เดี๋ยวเวียนหัว นะก็ได้นั่งพอ พอเก็บขยะเหนื่อยก็มานั่งพอได้เนี่ยนะช่วยเขาเก็บแก้วเก็บขวดอะไรแบบเนี้ยมาตั้งไว้นะ อ่าช่วยเกรทฮีโร่ก็สักวันสองวันนะ ทำตามที่ให้ไปให้เขาเห็นหน้ามั่งพี่น้องว่าผู้นำสตรีดีเด่นจังหวัดชุมพรรุ่นที่เก้า แล้วก็ เคยรับโล่เกียรติยศมาจากนายกรัฐมนตรีทำในการทำความดีไม่มีที่สิ้นสุดทำเรื่อยไม่เป็นจะทำเรื่อย ทางนู้นก็ทำทางโบสถ์เราก็ทำทางนี้เราก็ต้องทำทางพระเจ้านี่คือถ่ายทอดสดให้ทุกวันอยู่แล้วนะเพราะพระเจ้าเป็นคำสั่งพระเจ้าว่าลูกมีแฟนเพลงตั้งห้าหมื่นคนมี ลูกศิษย์ตั้งห้าหมื่นคน นะรวมแล้วเป็นแสนแล้วว่าพี่น้องแล้วก็ให้ถ่ายทอดสดเนี่ยช่วยพ่อได้ไหมแม่เพ็ญบอกช่วยได้เลยแม่เพ็ญทำทุกวันไงเนี่ย ทำตามพระองค์ทรงนำนั่นเอง ถึงเราไม่ได้ไปโบสถ์ก็ไม่ผือเพราะเราช่วยพระเจ้าทางนี้นะทางออนไลน์ทั่วโลกเพราะคนฟังออนไลน์ทั่วโลก ท่านวิสุทธิชนทั้งหลายนี้เป็นคนดีที่ยำเกรงพระเจ้าจะไม่ขาดสิ่งใดในทุกค่ำเช้าเพราะยำเกรงพระเจ้าจะเกิดผลทุกคนเอ่ยไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามทิกเต๋านะอย่าทำชั่วอย่าทำชั่วนะทำความดีเพราะพระเจ้ามองดูอยู่ต้องขอบคุณพระเจ้าทุกลมหายใจถ้าพระเจ้าริบลมหายใจเราก็ตายเราต้องคิดอย่างนี้ทุกวันพี่น้อง สดุดีแปดสิบสี่ข้อสิบเอ็ด For Yahweh God is the sun and a shield shield แปลว่าโล่กำบังหน้า Favor and glory uh, glory are what he give Yahweh himself will not hold from those walking in faultlessness นะอย่างไรที่ติ faultlessness ไม่มีความผิดนั้นไม่มีที่เตียน อ่าพระเจ้า พระยาเวทรงเป็นดวงตะวันและโล่กำบังองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพระคุณและเกียรติไม่มีสิ่งอันใดที่ทรงหน่วงเหนี่ยวไว้จากผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างไร้ทิฏฐิ ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างไร้ทิฏฐิดำเนินชีวิตตามพระองค์ทรงนำดำเนินชีวิตตามบทบัญญัติดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์ ไม่มีใครมาขัดขวางได้พี่น้อง นะเพราะพระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าจะอยู่ด้วยกับคนชอบธรรมของพระองค์ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรเลยไม่เป็นไปไม่กลัวอะไรแล้วแต่พระเจ้าสั่งให้ทำ นะสั่งให้ทำอ๋อเขาบอกว่าไหนห้องน้ำไปทางไหนไม่เป็นก็ช่วยบอกใช่ไหมนั่งบอกเลยทีนี้ยืนบอกไม่ได้พี่น้องคนเยอะ คนมันทั้งวันนั้น คนเป็นร้อยเป็นพันนะเขามา ส่งน้ำศพท่านเจ้าคุณนะ แล้วเราต้องช่วยนะช่วยพูดช่วยบอกนะเนี่ยได้พระพรแล้วพี่น้องนะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็พวกเกริโรก็ช่วยเก็บขยะกันตั้ง ตั้งแต่วัน ที่เนี่ย เมื่อวานนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ตีว่าสิบวันเนี่ยพี่น้องสิบเอ็ดวันเนี่ยนะเขาบอกให้ไปสิบเอ็ดวันแต่ไม่เป็นไปราวสองวันสามวันนะเพราะว่าแก่แล้วนะ ไปเท่าที่ช่วยได้ขอบคุณพระเจ้า ผู้ใดดำเนินชีวีนี้อย่างไร้ความผิดเชื่อพระคริสต์ดั่งดวงตะวันฉายส่อง ทรงเป็นโล่กำบังทรงปกป้องทรงคุ้มครองผองภัยไม่แผ่วพานทุกท่านเอ่ยเห็นไหมพระเจ้าจะคุ้มครองเองพี่น้อง ถ้าใครปฏิบัติตามจริงนะพระเจ้าจะอยู่ด้วยและคุ้มครองตลอดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้า and my God shall supply นะ and uh, on on your need according to his rich uh, in glory by Christ Jesus แปลว่าพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้น ทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ให้ในพระเยซูคริสต์นะ พระเจ้าจะประทานมาให้ในนามพระเยซูเพพี่น้องฉะนั้นขอในนามพระเยซูก็ได้เพ คลังทรัพย์คลังพลคลังฤทธิ์เดชคลังพระสิริปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ลูกพระเจ้าทุกคนไม่เป็นขอให้ทุกวัน นะ ข้าพเจ้าจะไม่ขาดสิ่งใดเมื่อตั้งใจตั้งมั่นเมื่อใจตั้งมั่นอยู่ในพระองค์จะประทานสิ่งสารพัดอย่างมั่นคงเชื่อพระองค์จะไม่ขาดสิ่งใดเลยนะคนที่ขาดนั้นแสดงว่าไม่เชื่อมั่นไม่เต็มร้อยต้องเชื่อเต็มร้อยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หันจากบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามพระคัมภีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามการทรงนำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโอเคผ่านหมด แต่บางคนนี่เชื่อนิดเดียวเชื่อสิบเปอร์เซ็นต์แต่ขออุ้ยขอได้บ้านรถขอได้ที่ดินขอให้ขายของได้ขอให้ขายที่ได้ขอให้ ตังได้เข้ามาปลดหนี้หมดห้าสิบล้านแบบนี้พี่น้องต้องทำอะไรเพื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่ถวายชีวิตเลยแบบนั้นนะ ต้องถวายชีวิตเลย นะอดตาหลับขับตานอนเพื่อพระเจ้ากันนั่นแหละ ต้องถวายใจถวายชีวิตทำอะไรอะ แล้วก็ได้แหละนี่อะไรไม่ถวายได้แต่ขออย่างเดียวนั่งขอขอขอพระเจ้าขอนั่นพระเจ้าขอนี่แต่ทำอะไรให้พระเจ้าแล้วยังเราต้องคิดสิพี่น้อง ผมไม่เป็นถ่ายทอดสดให้ทุกวันแล้วก็ของลูกอภิญญาก็แชร์ทุกวัน ของลูกเจ้าเองก็แชร์ทุกวันพันนี้เขาเรียกว่าซื่อสัตย์ ของน้องเล็กก็แชร์ทุกวันพันนี้เขาเรียกซื่อสัตย์แต่ถ้าไม่แชร์ไม่ซื่อสัตย์พี่น้องมงกุฎสวรรค์จะพลัด นะฉะนั้นไม่เป็นได้มงกุฎสวรรค์แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองศูนย์ไม่เป็นจะไม่ให้พลัดเลย ไม่ให้ผิดเลยแล้วก็ทำตลอดปฏิบัติตามตลอด แล้วก็พระเจ้าให้เพลงนี้สดุดียี่สิบแปดข้อเก้านะพระองค์ทรงโอบอุ้มเราไว้นิรันดร์ เป็นคนสวรรค์ในทุกวันสรรเสริญพระองค์ ไม่กังวลสิ่งใดผู้มีใจซื่อตรง ผู้รักพระองค์มั่นคงสุดจิตสุดใจ ผู้ยำเกรงพระองค์คงรับสิ่งดี คือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามพระคริสต์นี้ได้ ผู้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระคริสต์ทรงเลือกไว้ จะไม่ขาดสิ่งใดในทุกวันพระเจ้าอวยพรเห็นไหมพระเจ้าอวยพร ให้มีทั้งคลังทรัพย์คลังพรเนี่ยไปไหนอุ้ยเขาไหว้กันสลอนหมดอืมบายใจที่สุดได้เจอญาติได้เจอเพื่อน เพราะแฟนเพลงก็เยอะนะอ่าต่อไปสดุดีแปดสิบสี่ข้อสิบเอ็ดเป็นเพลงได้ดังนี้ ผู้ใดดำเนินชีวีนี้อย่างไร้ความผิด อย่างไร้ความผิดนะเชื่อพระคริสต์ดังดวงตะวันฉายส่อง ทรงเป็นโล่กำบังทางปกป้อง ทรงคุ้มครองพ้องภัยในทุกวัน ข้าพเจ้าจะไม่ขาดสิ่งใดๆ ขอมอบใจถวายพระเจ้าจึงสุขสันต์ ทรงประทานสิ่งสารพัดจัดให้ทุกวัน สุขนิรันดร์นั้นทุกชีวิตที่มีพระเจ้าเห็นไหมใครมีพระเจ้าและสุขนี่ต่อไปวันนี้พระเจ้าให้เปิด สดุดียี่สิบเอ็ดข้อสามก็แต่งเป็นเพลงได้ดังนี้นะคะพระองค์ทรงต้อนรับทุกท่านด้วยมงกุฎ ผู้ที่หยุดบาปชั่วเกรงกลัวพระเจ้า ได้มงกุฎทองคำทุกค่ำเช้า เชื่อพระเจ้าพบสันติสุขทุกเวลา เชื่อพระองค์ซื่อตรงในการปฏิบัติ จงเคร่งครัดปฏิบัติให้ดีนี้ทั่วล่า ทรงให้มงกุฎทุกคนตามพระสัญญา ทุกเวลามาสรรเสริญพระเจ้าก่อนหมดลม เชิญประชามาสรรเสริญพระเจ้าก่อนหมดลมเนี่ยพระเจ้าให้จดมาบอกพี่น้องเนี่ย เพลงนี้ก็ชอบแล้วแล้วนะพระเจ้าจะต้อนรับทุกคนเวลาขึ้นวันนี้ให้มงกุฎให้มงกุฎทุกคนที่ทำความดีนะที่ว่าเชื่อพระเจ้าสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ไม่กบฏต่อพระเจ้านะที่ไม่ทำผิดอะไรเลยนะบริสุทธิ์ยังไม่มีที่ตินะพระเจ้าให้มงกุฎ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 ทุกคนเลย นะปรบมือถวายแก่พระเจ้าเนี่ย แล้วก็ตามพระสัญญานะ พระเจ้าไม่เคยโกหกนะให้จริง และทุกคนมาสรรเสริญพระเจ้าก่อนหมดลมฉะนั้นต้องเชิญประชาชนทั่วโลกให้มาสรรเสริญพระเจ้าทุกวันเพราะอะไรอ่ะแม่เป็นถึงจัดรายการนี้ได้สรรเสริญกันก่อนไปทำงานสรรเสริญหรือกำลังทำงานอยู่ก็สรรเสริญ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุลาเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นหวันใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกพี่น้องทุกวันให้ทำความดีแข่งกับเวลาตามพระองค์ทรงนำขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมดพี่น้อง เลิกบาปและพบพระเจ้าและ แต่ถ้าใครมีใจยังบาปอยู่ไม่ได้พบครับ นะ อ่า ทีนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางบนหัวเลยนะคะพระกาศขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะปากกาลคาชิ ขอไฟของพระเจ้าเพคะพระกาลไฟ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  of God ไฟ of God cut out demon in the name of Jesus Christ cut out ออกให้หมดเพคะสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ cut out ออกให้หมดเพคะประกาศสกุลโกโฟในกับฟันในกเช cut off หรือ cut out ออกไปเลย ให้พระเจ้า cut นะคนอื่น cut ไม่ได้ cut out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  ผีร้ายออกไปสงครามหมดไป เขมรหมดไปพระคาสิกุโกโฟนกเตอรคชีโกโฟนกเตอรคชีโกเซ เขมรออกไปเขมรออกไป แล้วก็ผีร้ายเขมรออกไปพระคาสิกุโกโฟ ซันกิชิโฮโดโฟนกฟานิกิชิโกเซ คนชั่วร้ายออกไปยาเสพติดออกไปพระกาศกุโกรักข่มขืนออกไปพระกาศกุโกเซ สิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ออกไปหมดในนามพระเยซูพระกาศกุโกฟานิฟานิกเชนกเซ เผาเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกมราเพคะพระเจ้าเผาให้หมดเพคะสิ่งชั่วร้ายแผ่นดินสวรรค์จะได้เกิดทุกพื้นที่ทุกหย่อมหญ้ารู้ทุกโกโฟเรกาซีนุทุกโกโฟเรกาเซทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกให้มีแต่พระเจ้าจิตใจของประชาชนให้มีแต่พระเจ้าใจที่มีพระเจ้ามีสันติสุข บารกีพระคาชิโฮลงไฟไฟคาชีก็ขอพระเจ้าทรงรักษา เยียวยาหัวใจของคนที่สูญเสียญาติไปปกาละโคฟอยวานกาเชทั่วมุมโลกไว้แค่เชระโกฟอระกฟอระกชินนกฟอระกเซ โซชิงระโกฟอระกฟอระกชินนกสนานตะกเซ ขอพระเจ้าทรงช่วยรักษาคุณอารีให้หายวันหายคืนเพคะพระกาเซ คุณสนิทให้หาย อขอพระเจ้าเทพพรให้ลูกวรพรลูก สุพินลูกอภิญญาลูกน้อยลูกเจ้าเอน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกอนอบ ลูกอาทิตย์ลูกดาวลูกตุน ไว้เชกเซโดโกเซลูกจักริดลูกจงดี ลูกตรงพรลูกไฮโลพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าและทุกท่านที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพร ด้วยใจซื่อตรงใจสัตย์ซื่อที่แชร์ทุกวันขอพระเจ้าเทพพรลงมามากมายเพคะประกาศสกุโตโกโฟในกัมฟานในเชเพราะเจิมคนหลงให้กับจิตคนทำผิดให้กับใจรายการนี้ เตรียมผลขึ้นหวันภากาลคิเชโดโกโฟเรกาเซอะลากาโฟดิกาซีนังกาเซนังโกเซเรกาเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แต่เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ย พระคุณพระเจ้ามากมายเหลือขนาพระคุณใหญ่กว่าขอบฟ้าฟางพระคุณทรงนำส่องทางพระคุณส่องสว่างอยู่กลางใจพระคุณไม่ให้หลงทำผิดพระคุณให้ชีวิตนิรันดร์ใหม่พระคุณทรงช่วยไทยหลุดเป็นไทยพระคุณยิ่งใหญ่เหนือพระใดในโลกนี้เอ่ยฮาเลลูยาขอสรรเสริญพระเจ้า ไม่ขี้หลักไม่ขี้ย้อนลาวันไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่ดองไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใจไม่ไหว้รูปขอรบไร่ไร่ไม่หลวงประเวน ทำความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อประกาศทุกวันเพราะให้พี่น้องหัดอ่านพระคัมภีร์แล้วให้เข้าใจทำความเข้าใจพระคัมภีร์นี้แหละหล่อหลอมชีวิตเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้เป็นคนละคนเลยจากที่ชั่วสุดๆดีสุดๆได้พระเจ้ามาเจิมด้วยไฟบัพติศมาด้วยไฟด้วยพระคำนี้แหละพี่น้องขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะเกรซบีวิยูสวัสดีค่ะ